นึกถึงสมุนไพร นึกถึงตำรับไพรหลวง ตำรับไพรหลวง ตำรับไพรหลวง สไนเปอร์ มากิลูทีน ย่าเย็น ดีวา ยาริศสีดวงทวารเพชรสังฆาต และกาแฟเซิ้งคอฟฟี่ กาแฟดีไม่มีน้ำตาล
เฮ้ย โอ้ยผู้สาวมาแอวดีแต่ <laughs> สุดยอดเลยนะครับ ชาติก่อนเราเพียงคู่เคียงเก็บดอกไม้รวมต้น แต่ว่าเราสองคนเราไม่สนใจ ใส่บาตรร่วมขัน ชาตินี้เราสองจึงต้องโศกสาร รักกันชอบกันเราไปได้กันบุญเรานั้นไม่มี พี่จะทำบุญต่อทุนไว้ตามน้องชาติหน้า ชาตินี้พี่จะลาก่อนนะน้องชาคนดี ก่อนลาน้องจ้า น้องจ้าจึงได้ปราณี หอมสักทีเถิดคนดีก่อนพี่จะจากไป พี่จากน้องไป น้องเอ๋ยอย่าได้ กังวล พี่จากอุทิศตนโกนหัวนุ่งห่มผ้าไตร อโหสิกรรมเถิดนาถ้าพี่พลัง ไป บุญนี้พบกันชาติใหม่จะได้อา พี่บวชเป็นพระ จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า ถ้าหากนมเยา ใส่ข้าวพี่ก็จะให้ปอน ชาตินี้วันเดียวบนเพไม่ถึงมังอ่อน ขอลางามงอนโดยอาวรณ์ไม่รักซ้อนพี่ยอดใจ ไอ้สิไปบวชแล้วเด้อล่ะเด้อ อย่าลืมก้อยเด้อ พี่บวชเป็นพระ <laughs> จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า ถ้าหากนงเยา ใส่ข้าวพี่ก็จะให้ป พร ชาตินี้วันนี้ บุญเพไม่ถึงมังอ่อนอโคลางามงอนด้วยอาวรณ์ไม่รักสอนพี่อ่อนใจ สายเปรีสายใจนะครับขอบพระคุณมากมายครับผมให้รวยรวยเด้อยี่แม่เด้อ <laughs> โยกแรงๆรอบนี้โยกแรงๆ ผู้ใดบ่ฟอนผู้นั้นย่านผัว ผู้ใดหนีเมื่อนอนผู้นั้นเป็นหนอน ผู้บ่ยิ้มบ่หัวติดหนีเลขวัดพระหันใส่บ้านเบิด นี่ก็เดิกแล้วคนดียานนต่างเพ มายอมลำนอน โอ้โอบังอ่อนพี่สุดอาวรณ์เพราะว่าก็นอนไม่สบาย เฮ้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  อายกแรงๆฮอนซาได้ผัวไทยฮอนไม่ได้ผัวฝรั่งฮอน วานชินกังบูนยังรักน้ำมูลมีเสื่อมคลาย แนบอกอุ่นกายละสัญญาไม่น่ายไม่ทำลายเนื้อนวล เฮ้เฮ้เฮ้ยเฮ้ยเออ นอนเสียเถิดน้องเออนอนเออน้องอย่าอ่อนเลยอย่าโกน เพ่ไม่ปีเปลยวนเฮจำมาแกว่งไกว ตัวก็โตนมก็โตขี้โพก็ลายเต้ากันโอ้จอมขวัญนายพี่ก่อมไปใหญ่สี่คักคักสี่คนคักคักอย่าโศกอะไรละขอเพียงขวัญใจเจ้าจะได้อาวรเฮีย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  เสียเถิดน้องเอ๋ยน้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมหมอลำธีรวัตรครับผม
หมอลำหอมจันทร์ดาวดวงเด่นค่ะ
ครับมื้อนี้หมอลำดีหมอลำดังธีรวัตรหอมจันทร์ครับเอาสมุนไพรดีๆมาฝากพี่ต่อน้องครับสำหรับพี่น้องที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพครับ ว่าสิเป็นปวดแข้งปวดขา
ปวดแข้งปวดขาปวดหลังปวดแอวกระดูกทับเส้น
ครับ ยังอีกครับ
เบาหวาน
เบาหวานความดันตำรับไผ่หลวงครับตำรับไผ่หลวงฝากพี่ฝากน้องไว้เนี่ยก็แล้วกันครับพี่น้องทางบ้านเฮาก็แล้วกันครับ
ความดัน ค่ะ
ปวดแข้งปวดขา
ปวดแข้งปวดขา ปวดหลังปวดแอว
ยังอีกก็ ปวดหลังปวดเอว
กระดูกทับเส้น
กระดูกทับเส้น
อันนี้นอนบ่หลับก็ยังกินแล้วก็ยังนอนหลับ
นอนบ่หลับกินแล้วนอนหลับ
แม่น
ปาดที่โท
รักษาสุขภาพ
เบาหวานสำคัญ
แม่น
ความดัน
ความดันเบาหวาน
สำหรับพี่น้องที่กินยาหลายๆครับใส่ตัวนี้ครับ
มันเป็นสมุนไพร
ครับตำรับไผ่หลวงตำรับไผ่หลวงสมุนไพรดีๆจากธีรวัฒน์หอมจันทร์กันแล้วกันนะครับขอบพระคุณหลายๆครับพี่น้องครับพ้อกันใหม่เด้อครับธีรวัฒน์หอมจันทร์ครับ
โทรมาด่วนที่ 061 945 4455 061 945 5445 และ 099 474 4445 เก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วประเทศ
น้องอย่าอ่อน อย่ากวนพี่ไม่บีมเปลียวนพี่จะมาแกว่งวายกลัว ตัวก็ตัวเขากันโอ้จอมกวนให้ไปกล่อมไปใหญ่สี่คักคักสี่คนคักคักยาโศกอันไรขอเพียงกวนใจเจ้าจะได้อาว พี่จะเอาใส่ยายใจ มาสานเปลให้กล่อมหัวใจเจ้านอน สวดมนต์ให้พรประกุมกองวัน ฟ้าเล เด นอนหลับฝันดีลาตีสวัสดิ์ฝันได้เลยไทยสามตัว อาพ่อบักเบน แม่บักเบนแม่บักหยังก่อ แม่บักเบียร์ วาย คนนี่ยังมาเป็นตาสั่งเอาให้ประทับใจลายริมฝีปากบางบาง พูดจังได้กับพี่คนแล้วนางจะเดินลงทางเอวบางเบิน ใจหนึ่งฝืนอีกใจก็จดจ่อลับลับหล่อนล่อพอวุ่นวายซ้ำสนจะป้าเมียเข้าเอาเมียใหม่มาโยนก็คิดโลดต้นลูกหนึ่งคนไพ่เสียเอาสั่งเมียเขาบ่เอางานเพื่อมันเพิ่นผัวหาเงินให้ใส่งานให้ก็บ่วางลูกกัดจ้างให้คนอื่นดูแลบ่เวเวเสียงดังเธอตั้งหลังไก่ลำทำคนเราตัดผมผิดเย็ดมือปง เอาเมียเป็นคิดจนตายคือผู้ใต้ขอบโดงขันหัวโค้งดอกที่เดิมคิดอยากลืมเอาคนใหม่มานอนเคียงยังเป็นเพียงความฝันหวังในใจคำคนว่าเอา รักเจ้าตั้งแต่เราพูดกันรักสาวผมสั้นตั้งแต่วันแรกเจอแต่ เป็นยังเตือนใจให้อายเผลอเอาอย่างนี้ไหม ได้บอกขอทำก่อน เลิกกับเขาเจ้าต้องเอาอินลีอย่าให้เลิกปีอายยังมีลูกอ่อนอย่าเว้าเล่นต้องเป็นที่แน่นอนตกลงกันก่อนจังสิทอนสมองย่านบักเบียมันเป็นกำภาพใหญ่เกิดมาขาดแม่ยังพอ ตกลงไว้เงื่อนไขที่ไอ้ขอแม่นวลเราได้บอกขอทำก่อนนอนฝันมืออีลีเด้อกูเมียปีสิป่าแม่บางเป็นของเจ้าแต่พูดเดียว หากบ่เยอะเสียก่อน คอยเบื่อลาย นอเมียเขา บัดนี้ยาวหาบังลงซะบัดนี้ขึ้นโดนบัดใด ขึ้นพร้อมกันกับบัดใดเด้ เอาบัดนี้เด็กมาพ่อบัดนี้ไม่ใช่สีบ่ให้เบาเพราะใช่เสาบ่ให้โอโอละนอบัดใดมีตะลำบักกะทืนเพราะฉะนั้นการลองฟังเพลงแล้วฟังลำตามตืมให้มันซึมอยู่เลยก็คือน้ำบ่อไส้เด้อผู้สาวเด้อ มัดนี่จิตตาดวงวิญญาณคุณแม่ศรีดา ผ้ารับโหเอ้ยคันได้ยินเสียงหากระตื่นอยู่ทั้งในเด้อแม่เอ้ย เจ้าอย่ามั่วเมาเลาะอยู่ขอบแท้ขัดแกหัวอย่าไปมั่วเมาเล่นเดี๋ยวตะเว้นสิแกงก่อนให้มาฟังรับก่อนน้ำญาติเป็นพี่น้องของเจ้าอย่าอยู่นาน ญาติพี่น้องเจ้าบ้านกับรัฐบาลใหญ่ของไอ้เจ้ามาร่องรับเอาส่วนบุญทั้งหลายด้วยแม้นเจ้าลงไปใหม่ในอบายให้พ้นโทษบุญกุศลส่วนนี้ให้พาขึ้นสู่สวรรค์เด้ออีแม่ สีดาเด้ออะกันจบก่อนนี้แล้วกะสิอื่นดวงวิญญาณสลับบัดแม่ก็ได้กะสิให้หมอลำ นัตยาเป็นผู้ บอกกล่าวประกาศเสียงเอิดเอาดวงวิญญาณของคุณแม่สีดามากินผ้าเขาผ้าป่ามารับผ้าเขาผ้าป่าเครื่องดงของถือ ที่พ่อแม่พี่น้องได้สร้างน้ำกระทำบุญได้จัดเตรียมไว้ให้ในครั้งนี้ก็แล้วกันเด้อ เพราะฉะนั้นสร้างหยังกบทอสั่งน้ำทำบุญคุณหยังบ่ทอคุณพ่อคุณแม่แกหยังบ่ทอแกคุณแกศาสตร์ขาดหยังบ่ทอขาดศีลธรรมน้ำหยังบ่ทอน้ำข้องพระเจ้าเสาหยังบ่ทอเสาบ่สิล่มสิตายสิตาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หมอลำหอมจันทร์ดาวดวงเด่นค่ะ
หมอลำธีรวัฒน์เวรุวันครับ
มามื้อนี้ก็อยากฝากไว้ในเด้อสำหรับกาแฟ เซิ้งคอฟฟี่ กาแฟดีเพื่อสุขภาพ
เซิงคอฟฟี่ กาแฟดีเพื่อสุขภาพ
จ้า ไม่มีน้ำตาล
บ่มีน้ำตาลดีครับแม่นอยู่
สำหรับผู้ที่มีโรค เป็นโรคความดัน
ความดัน
เบาหวาน
เบาหวาน
โรค ไขมันในเส้นเลือด
ครับ
จั่งซี้
แล้วผมชิมเบิ่งนี่ก็หอมหอมเด้ รสชาติดี
แม่น
หอมเงี้ยวเอาหอม
<laughs> แม่นอีหลี
อีหลี
เออรสชาติดี ผู้ที่รักสุขภาพ
ครับฝากไว้กับพี่กับน้องทางบ้านนี่ด้วยครับ
ฝากไว้ ค่ะ
ครับแฟนเพลงแฟนหมอลำพี่น้องอยาก บริโภคกาแฟแซ่บๆครับกาแฟเพื่อสุขภาพ
แม่น
ครับเป็นเบาหวานก็กินได้ครับ
กินได้
กินได้ครับผมเพราะว่าน้ำตาล
ค่ะ
0%
อันนี้บำรุงสายตาพร้อม
ครับ
บำรุงสายตา
ชะลอความแก่
แม่นแล้วก็ เฮ็ดให้เราย่อยง่ายแล้วก็ถ่ายง่าย
ครับถ้าไง
ขับถ่ายง่าย
ขี่บ่ออก2 มื้อ 3 มื้อนี่กินนี่
แม่นผิวพรรณก็ดี
5 นาทีเข้าห้องน้ำรถ
ผิวพรรณก็ดี
เป่งปัง
เปล่งปลั่ง
สดชื่นแจ่มใส
แม่นเพราะว่ากินลงไปแล้วมันสิไปเพิ่มคอลลาเจน
ครับกะปีกระเป๋าฟังได้ซื่อแล้วครับกาแฟเซิงครับ กาแฟเซิง
<laughs> ผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะเพื่อสุขภาพมาแนะนำให้แฟนคลับแฟนหมอลำ
ครับ
ได้ดูแลสุขภาพกัน อันนี้ดี เพื่อสุขภาพนะคะ
ครับเป็นกาแฟสมุนไพรครับผมฝากไว้
รสชาติเป็นไดรสชาติ
แซ่บครับหอมครับรสชาติกลมกล่อมครับ
กลมกล่อมบ่ นั่นล่ะของดีบอกต่อ ให้พี่ให้น้องเฮาได้ลองซิมเบิ่งเด้อ
ครับฝากไว้ครับพี่น้องครับ
อยากสุขภาพดีลองเบิ่ง
เซิงกาแฟกาแฟเซิงครับ
กาแฟเซิ้ง
ฝากไว้กับพี่กับน้องนะครับ
คอฟฟี่ ค่ะ
โทรมาด่วนที่ 061 945 4455 061 945 5445 และ 099 474 4445 เก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วประเทศ
ตายซาตายไว้กับใครกับมันสิตายซาตายไว้กับบุญใครบุญกันเพราะฉะนั้นเกิดมาแล้วต้องตายแท้เป็นแน่นอนเด้อพี่น้องเด้อวัฏฏะสงสารวนเวียนตายเกิด เกิดแก่เจ็บตายมันเป็นเรื่องธรรมดาเอาบาดีหามันปงมังลงพิจารณาสังขารมึงว่าเด้อ เอาเด้อเอาพี่เนี่ยลำโพเอาเด้อผู้นี้ละพอจังมาดึกเด้อละแม่นมาเด้อลำก่อนขันแข็งขันแข็งน้ำสิงขึ้นหน้าปันฟ้าโรงบุญเอาเด้อลาเด้อลาเด้อไลเอาเด้อลาเด้อลาเด้อไลดึกมาเร็วลำก่อนขันแข็งน้ำสิงขึ้นหน้าปันฟ้ารวงบุญเพิ่นละบางคนเกิดมารุมหลุมเด้อละแม่นปิ่นใหญ่บทว่าไปเด็กก็สร้างอยากได้ความดีเกิดมาเร็วการตะได้กินท่านตั้งบานเพื่อเราใส่เด้อละแม่นเราผ่านเสียดพมกองบุญโลกเฮาได้มามีน้ำมีสระเบียน้ำมีสระเวียนไม่แต่แก้วโอดีโอรอลองเงินดึงเด็กเด้อลงดึง นี่ละพ่อลูกเฮาดีลูกเฮาได้มาเบียน้ำมีสระเบียน้ำมีสระเวียนไม่แต่แกได้เห็นนัวน้องเอ้ยคิดมึงยังมีแม่นละพ่อแม่เราเบื่อดีทำท่านได้พร้อมลูกได้ละแม่นพร้อมละมาทำท่านมันพืชอยากหนีจากได้ละแม่นควบมืดพวกหมูควบลุงพวกกิเลสได้ละแม่นมันบังอวิชาอมหมอเจต ตาหน้านี่แม่ละครั้งต้องอารมณ์ล่างบางไปบางนั่นนาสลากินใจปรานีจากทีมอดอกแม่บ่ต้องให้เฮาห่วงความโกรธโลภหลงให้ความมานี่บอมบามมุกนี่ให้ย้ายจางอยากหนีไปเด้อแม่นโยมมาเด้อแม่นโยมมาต่อมาแต่งกันดามนุษย์ลูกลูกกันได้เวียนตายเวียนเกิดบุญตนนี่ละเป็นละสิ่งละประเสริฐปาจะไปน้ำแม่น้ำแม่นน้ำแม่นน้ำกันไปเด้อละแม่นสู้เด้อละเมืองละมอมมอมบางเปลี่ยมนั่นโดนั่นนานั่นนาเปลี่ยมนั่นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อเปรียบปลาดูดดินลาจะหรังนาจะหรังองค์พระสตาบุญตนดีละนำผ้าความบารมีชอบโบดอกพอเพิ่นโบดอกก็ไปทำบาปเลือกรรมสันเหลือกุนแม่นละก็ตามกันตะบะเบียดเบียนผู้อื่นพื้นเด้อน้องนั่นนาพระองค์เพิ่นเตอบารูเร็วทางดีตั้งขันติบาลำเมบามลำเมหวดทนต่อสู้จังได้บูเด้อแม่นเข้าสู่ปรามังสุขังยังละตะปัวแม่นละโมเฮาสั่งกรรมทำบาปนี่ละโพละตะดินในสาบนาให้สาปราที่หนทางเปรียบเหมือนปราดทันอาจารย์ทันอาจารย์บำพินมาก่อนรีโอรอน้องดื่มดื่มเดือดเด้อเด้อ บุญนี่คือความใสสะอาด บาปนี่คือโตกำนำหมองถือเป็นของปฏิกูลมืดมั่วมั่วเมามีโรภะโทสะโมหะเข้าใจเฮาเรียกว่าบาปมีกิเลสห่อหุ้มความก้างกะเหลี่ยมบังการทำบาปบ่ยังควรบ่เสียบ่ทำผิดนอกจากทำบุญหลายจังสิเห็นดอกทางขึ้นมันคือกับผู้เข็มดอกปองหู้มันหน่อยบุญนี่ควรทำหน่อยบ่หู้จ้อยบ่มันใหญ่ผู้เพิ่นทำเพิ่นก็ได้บ่ปันให้ดอกแบ่งกันสวรรค์มีหลายสั้นนี่ละทานคงสิเห็นนอกจากทำบุญหลายจังสิเห็นดอกทางขึ้นให้พากันทำไว้ทำกันไปดอกคุณพอบุญนี่ละภาคคอให้เฮาเห็นนอกปองขึ้นสวรรค์พ้นมันบ่อนหมายเด้อพี่น้องเด้อ เอาเด้อเอาผู้นี้ละพัวเอาเด้อผู้นี้ละพงเอาเด้อผู้นี้ละพอเพิ่นนั่นเด้อบาคนเดตู้มักส้นคนจนมักเบาพื้นนั่นดีละบาเลี้ยงดูต่อกระดานไงนานพี่ท่านดื่มพอท่านเดินจากกรรมให้ดีละจะมาจากบ้านเพื่อนตะคุขี่ข้าจะบางอยู่มากินไว้ปากเสียสินไว้เป็นต่อมานอแม่นตูดไม่เพื่อนโกกเพื่อนสอนหามตาดีกว่าหาก้อนนอนดีกว่านังเมียเด้อยารุมมาเบาฟังบามเขาฟังกะมาเบิ่นเอาไหลเพิ่นมาผู้แม่นดีตากระดาไหลยังอยู่กับแม่นไผเป็นผู้ผ้าเบาหัวที่ซาหดทุกกาหากมีมักอวดมักอ้างผู้ใดเป็นเด้อละแม่นพอห่างเพิ่นก็มาเมียหนีผัวบอนดีแม่ก็ได้บอนอยู่ผู้เมียตัวละมาพอขี่ขัดผู้พอไปบ่บางละกะเบี้ยจองห้องในบาดีทั้งสองตกลงก็เลยห่างผู้เพิ่นสร้างฝีใหม่ไล่มือเพิ่นดอกพอเพิ่นดอกแม่เพิ่นก็ยังได้ถือจะเพ่ไม่แพ้ได้โทษต่อน้องบาลำผู้ยิงอนงเส้นผ่านผ่าที่เห็นนอนคนดีผู้ใดเมียบ่เบี้ยก็จะเฝ้าเมาใจคิดมึงไกลเหตุอยู่ได้หังไผมันยังแม่นบ่ท่านหลุดออกจากดากมันยังบ่ลันลันลักตาอื่นซื้อของมันจะมาค้นคือกันก็จะเฝ้าโดโตเห็นเขาทุกข์ก็จะเฝ้านินท่าวาสนาแม่นของคนกับบ่แม่นแนวแจงแต่น้ำแจงแต่น้ำใจจะมีก็จะมีรุงแต่น้ำใจจะมีก็จะมีรุงสัตว์อยู่ดงก็ยาดอกมาเรียงยาดอกน้องยาเอาเมียงยาเอาแม่นครเปิ้นมาอมมันสิเป็นกาลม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 โบราณเปิ้นน้ำเปิ้นน้ำเห็นคนลูกกะยาขามาคือไม่คือก่อนมันละสิผิดแม่นคำสอนโบราณมาไว้เสียใจคนนอละแม่ละมอนได้ดาพันท้ามันโกม เสียใจทางแม่นย่อมหลงแม่นย่อมหลงดังคำเพิ่นเว้าสิบลูกเคยกับบ่ท่อพ่อเฒ่าสิบปากเบากับบ่ท่อตาเห็นพ่อเฒ่าอยากนอนเว้นฝนตกกับแม่นว่า ตายแล้วบ่แค้นข่อยบัดเนี่ย <laughs> เอ้ยโอ้ยเนาะ ข่อยรู้สึกว่าสยิวสยิว <laughs> ตีมานี่ตีเต้นเล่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 นเอา เย่บอนี่แม่มาน้ำกันมาเที่ยวจาดกันแถวบ้า